ถามว่าทำไมผมถึงคืนนะครับ การคืนรถนะครับผมอาจจะโดนฟ้อง แต่ที่เสียดายกว่าก็คือเพื่อนๆในช่องนะครับผมเราอาจจะได้จากกันแล้ว ก็คิดมาหลายเดือนแล้วแหละ สุดท้ายก็ต้องปล่อยมันไปนะครับทุกคนโอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vampire SuperBike นะครับเป็นหน้าที่เสียใจนะครับผมก็ได้ใส่ท่อเดิมใส่กระจกนะครับใส่ของเดิมจากโรงงานนะครับผมเพื่อเป็นการคืนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ถามว่าทำไมผมถึงคืนนะครับผมไม่สามารถผ่อนต่อได้ไหวแล้วนะครับทุกคนก็หลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้ขี่แล้วหรือว่ายังไงนะครับผมก็อยากจะบอกว่าผมส่งมันต่อไม่ไหวนะฮะทุกคนแล้วก็เศรษฐกิจหรือว่าการทำงานของผมด้วยนะครับผมก็ทำไม่ไหวนะก็ถามว่าคิดถึงไหมก็ คิดถึงมันอยู่นะครับเพราะว่ากว่าจะหามันมาได้ก็เหนื่อยเรื่องนะครับแต่ที่เสียดายกว่าก็คือเพื่อนๆในช่องนะครับผมเราอาจจะได้จากกันแล้วแล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผม จะทิ้งช่องหรือเปล่าจะไม่ได้ทำแล้วหรอผมอาจจะยังทำต่อนะครับแต่ว่าอาจจะไปเล่นรถเล็กรถอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับการคืนรถของผมนะครับก็จะเป็นการคืนให้กับไฟแนนซ์นะครับทุกคนไม่ได้บอกว่าขายหรือว่าเปลี่ยนสัญญาต่อนะครับการคืนรถนะครับผมอาจจะโดนฟ้องก็ทำใจตรงนี้ไว้แล้วนะครับเพราะว่าเราไปฝืนต่อจนครบปีอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนมาเอาต่อหรือว่าเปลี่ยนสัญญาก็เราต้องผ่อนกุญแจต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าผมเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรนะครับผมถึงได้ขับรถคันนี้นะครับผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสบอกเพื่อนๆเลยนะครับผมชื่ออาร์ตนะครับผมผมอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับผมก็ทำงานขับส่งอาหารนะครับผมผมขับมาทุกค่ายเลยเนาะเพราะว่าตอนแรกก่อนที่ผมออกผมขับเป็น foodpanda ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ย้ายมาเป็น Grab LINE MAN อะไรต่างๆนะครับผมวิ่งหมดแล้วนะครับผมก็อดทนมาตลอดนะครับเหนื่อยนะครับผมค่าใช้จ่ายในกรุงเทพมันค่อนข้างสูงมากเลยนะครับทุกคนผมก็อาจจะไปต่อไม่ไหวจริงๆนะก็คิดมาหลายเดือนแล้วแหละ สุดท้ายก็ต้องปล่อยมันไปนะครับทุกคนก็เป็นที่น่าเสียดายนะผมก็ได้ไล่ถอดของแต่งทุกอย่างออกเดิมให้หมดแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขายต่อเนาะเราคืนไปก็มันไม่มีค่าอะไรเนาะเราต้องถอดของแต่งของเราออกมาให้หมดทุกชิ้นนะครับทุกคนเป็นไงเพื่อนๆรถเดิม โคตรเดิมอ่ะเหมือนไปออกมาใหม่เลยอ่ะออกมาจากศูนย์ก็สภาพนี้นะครับทุกคนกระจกท้ายเดิมมีหมดเลยนะครับก็การที่ผมส่งต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างมากเลยนี่ก็การที่มีเจ้าคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาระอันใหญ่หลวงเลยนะครับเพราะว่าค่างวดมันสูงมากเนาะผมจ่ายค่างวดมันประมาณ หมื่นสองพัน นะครับทุกคนอันนี้ยังไม่รวมค่าอยู่ค่าใช้ชีวิตในกรุงเทพเลยนะครับผมต้องมีเงินขั้นต่ำเพื่อส่งเจ้าคันนี้ ต่อเดือนคือ หมื่นสองพัน นะทุกคนอีกอย่างครับค่าบ้านนะครับผมค่าเช่าหอค่าอะไรก็ไม่ว่านะครับมันก็ประมาณ สามสี่ พันนี่แหละก็ สองหมื่น ขั้นต่ำนี่คือเราต้องหาเงินให้ได้ต่อเดือนนะครับผมคิดมาหลายเดือนแล้วนะครับผมก็ผมไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะทุกคนเพราะว่าเราทำงานส่งอาหารเงี้ยคือรายได้มันไม่มั่นคงนะฮะภาระมันหนักมากนะครับผมก็ต้องยอมตัดตรงนี้ไปนะครับเราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับถามว่าเสียดายไหมก็ไม่เสียดายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราอายุเท่านี้เรายังสามารถหามาขี่ในอนาคตได้อีกนะครับทุกคน